One day trip ลำปางแต่ไม่ลำพัง พาไปเที่ยววัดคาเฟ่และถนนคนเดิน มีใครชอบมาเที่ยว one day trip แบบตุ้ยนุ้ยบ้าง แต่กังวลเรื่องการเดินทาง ถ้าซื้อตั๋วกับ BusOnlineTicket co th จองง่ายรับตั๋วเร็วเพียงไม่กี่ขั้นตอนทุกคน เราสามารถจองรถบัส รถไฟแล้วก็เรือ อย่างวันนี้ตุ้ยนุ้ยเลือกเดินทางกับรถบัสทุกคนเป็นรถบัสเชียงใหม่ลำปาง เลือกที่นั่งและชำระเงิน และรออีเมลตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อถึงวันออกเดินทางเราสามารถเอาอีเมลนั้นไปยื่นเพื่อรับตั๋วรถได้เลยทุกคน แค่นี้ก็พร้อมออกเดินทางไปลำปางกันแล้ว สถานที่แรกที่เราไม่ควรพลาดเมื่อมาถึงลำปางก็คือวัดพระธาตุลำปางหลวงมาดูเงาพระธาตุกลับหัว หรือว่าใครจะนั่งรถมาเขาก็มีบริการที่วัดได้เลย สถานที่ที่สองเป็นคาเฟ่บ้านไม้ทุกคนน่ารักมาก กินข้าวไปชมบรรยากาศของพระรัษฎาภิเษกไปก็คือฟินสุดๆ ร้านต่อไปนี้เป็นร้านเครปในตำนานทุกคนเป็นร้านเครปฝรั่งเศสเหมือนได้กินเครปแท้ๆจากฝรั่งเศสเพราะว่าเจ้าของสูตรมาเอง แป้งเครปคืออร่อยมากทุกคนไส้ก็คือให้แน่นมาก และปิดท้ายด้วยการเดินถนนคนเดินกาดกองต้า เดินหาของกินไปหรือว่าจะถ่ายรูปกับตึกเก่าก็คือสวยมากทุกคน